สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการแชร์ช็อปโชว์อ้าว แชร์ช็อปโชว์และแชร์ไปไหนลี ลีอยู่ไหน
ทำทำ
โอ้โหโอ้โห
ทำ ทำทาดำ
โอ้โห
ทำทำ ทาดำทำทำ
มาเต็มขนาดนี้
ทาดำ ทำทำทำ
นี่ <laughs> แต่กงถึงวงงานนี่ตกใจกันไปแถว
พี่ไม่ทักให้แชร์หันไปก่อน
หันมาทางนี้โอ้ย
สวัสดีค่ะว่าค่ะแม่ขา
เนี่ยจะเหลือแต่ช็อปโชว์และแชร์หายอ่ะ
ไม่ได้หายไม่ได้ที่ไปนี่ไปแต่งตัวไปหาหมวกมาก่อนเดี๋ยวนี้ต้องเท่ต้องมีพ็อปพี่
ทำไมจ๊ะทำไมจ๊ะ
คราวที่แล้วมีแว่นแล้วขายดีมากเอาอย่างนี้ใส่หมวกเนี่ยเพื่อความเท่
ครับ
อันนี้เพื่อเท่เพื่อแฟชั่นจริงแต่บางคนไม่ได้ใส่เพื่อความเท่นะพี่
ไม่อยากจะบอกเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่ก็ซื้อหมวกไว้เยอะเหมือนกัน
ไหนก้มหัวให้ใครยัง
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อันนี้ดีขึ้นแล้ว
<laughs> ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
คือการใส่หมวกเชื่อว่าพ่อจ๋าแม่จ๋าหลายคนเป็นใส่เพื่ออำพรางความผิดปกติของเส้นผมและหนังหัว
ใช่
ใช่ปัญหาของหนังศีรษะเกิดขึ้นได้หลายอย่างมากเลยอะสมมุติว่าเราเดินมานะเห็นใครใส่หมวกนะคิดสันนิษฐานไว้ก่อนเฮ้ยแฟชั่นหรือผมบางถูกป่ะแล้วปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะมีหลายอย่างมากเอาอย่างนี้ใครๆก็ชอบผมร่วงนะคะร่วงกันทุกวันอยู่แล้วแต่ร่วงยังไงที่มันผิดปกติต้องจับสังเกตนิดนึงคือเอาอย่างนี้ปัญหามันมีหลายอย่างอย่างเช่นผมบางรอยแสกพี่เห็นไหมภาพหน้าจอ
ครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋าเห็นไหมคะอันนี้อย่างกับโดนถางป่ามาคือรอยแสกค่อยๆกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้นบางทีมันเป็นปัญหาจากพันธุกรรมกรรมพันธุ์อย่างเงี้ยผมเส้นเล็กเส้นบางจะร่วงง่ายมาก
อันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นผมผู้หญิงถ้าผมผู้ชายจะอีกแบบมันจะกว้างกว่านี้เป็นไข่ดาวเลย
ใช่ โอ้จริงผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันต้องตีโป่งต้องยีผมต้องยกโคนอย่างเงี้ยผมขาดเป็นตอก็ใช่ก็คือโคนผมมาหักคือมันงอกขึ้นใหม่จริงนะเอาปรากฏงอกไปหลุดอีกแล้วบางทีผมแบบยาวๆอยู่เอาหักขาดเป็นตออย่างเงี้ยค่ะดูแล้วก็เหมือนเสียบุคลิกอะแล้วอีกอันนึงผมแห้งเปราะขาดง่ายอันนี้เป็นกันหลายคนมากโดยเฉพาะผู้หญิงที่ทำผมบ่อยๆ
ใช่ ครับผม
ได้ผมทีก็เปราะแตกหักอะไรแบบเนี้ย
บางคนก็บอกว่าโอ้ยเป็นมรดกที่ไม่อยากตกทอดมาถึงเราเลย
ใช่
คือกรรมพันธุ์
ใช่
นะผมร่วงผมบางไปเป็นกรรมพันธุ์ด้วยบางคนก็บอกโอ้มันติดตัวมาแบบนี้แล้วจะแก้ปัญหากันยังไงอีกทางหนึ่งก็คือ
ใช่
คุณนั่นแหละเป็นคนทำ
เออจริง
ไปย้อมไปดัดไปกัดไปสีไปยืดไปอะไรมันอะ
ทุกอย่างเลยเอาเป็นว่าเรื่องแบบนี้เจ็บปวดหัวใจแต่บางคนไม่ทำผมเลยนะแต่เจอฝุ่นมลภาวะใช่ไหมพี่
โอ้โห โอ
มัน้ก็เจอกันทุกวันถูกไหมคะเราต้องออกจากบ้านสภาพอากาศก็มีผลเหมือนกันเอาอย่างนี้วันนี้
ถูกต้อง หยุดอะไร
หยุดใส่หมวกได้แล้ว
<laughs> เล่นเองเลยอ่ะ
เล่นเองเลยคือเอาอย่างนี้จะบอกว่าให้หยุดเถอะหยุดทุกปัญหาที่เราสองคนได้พูดไปพ่อจ๋าแม่จ๋ามันหยุดได้
หยุดได้ด้วย
รีบไป
นี่เล
นี่เลยนี่เลยนี่เลยถือ
ยโอ้โห เล่นใหญ่มากวันนี้
ทีมงานบีบบอกว่าให้เหวี่ยง เหวี่ยงด้วยอารมณ์
<laughs> เบี่ยงอะไรคะ
เหวี่ยงอารมณ์
เบี่ยงหมวก
เหวี่ยงหมวกค่ะ <laughs> เอาอย่างนี้รีไวอยู่บนหน้าจอ
ครับผม
สินค้าขายดีแล้วอยู่คู่ IS มานมนานเชื่อว่าพ่อจ๋าแม่จ๋ารู้จัก
ถูกต้อง
แต่วันนี้เราอยากจะบอกว่า Revive Thickening Hair Serum หรือว่า Revive ขวดสีดำตัวนี้ช่วยบำรุงเส้นผมหนังศีรษะให้แข็งแรง แล้วก็ฟื้นฟูผมใหม่ให้กลับมาแบบรากผมมาแข็งแรง
ครับ
ผมดกดำผมเส้นใหญ่ขึ้น ผมไม่ขาดหลุดร่วงง่าย แล้วก็คืนความชุ่มชื้น แลดูผมมีชีวิตชีวาด้วย นุ่มสลวยสวยเก๋ ช่วยให้ผมที่งอกใหม่สุขภาพดีไม่มีปัญหา ก็จะเคลือบปกป้องผมให้สีดำอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ
ครับผมเรื่องเส้นผมก็ต้องยกให้ Revive ครับอยู่คู่กับคุณไทยมานะ
ใช่ confirm เลย
อ้าว
แต่หลายคนชอบลืมสิ่งนี้คือใช้
ยังไงจ๊ะ
Revive จริงๆ ต้องใช้ครบนะ แชมพูด้วย
Revive Advanced Anti Hair Loss Shampoo ช่วยอะไรบ้างนะครับช่วยคุณสระผมได้สะอาดขึ้นกว่าเดิมบำรุงเส้นผมให้นุ่มชุ่มชื่นด้วยนวัตกรรมไมเซราจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับลดความแห้งความมันต้นเหตุของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับเส้นผมของคุณนั่นเองครับ
ใช่ คือไม่เฉพาะว่าผู้ชายที่มีปัญหาผู้หญิงมีปัญหาหนักมาก เพราะผู้หญิงทำผมบ่อย วันนี้นะคะ เราจะมีเขาเรียกว่าคนตัวอย่างละกันที่บอกว่าเจอปัญหาผมร่วงหนักมากในชีวิต จนเสียบุคลิกภาพไปเลย แต่วันนี้ไม่ใช่อีกต่อไป ต้อนรับพี่ลุงค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สัวัสดี
บ
ะ
ค่ะ
เชิญเลยครับผม
สวัสดีค่ะ
ผมดกดำหนามาก
มองไม่ออกเลยว่าเคยมีปัญหาเกี่ยวกับผมมาก่อ่น
ใช
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตถามเรื่องอายุกับอาชีพนิดนึงค่ะ
ค่ะ พี่ลุงนะคะ อายุ 48 ปีค่ะอาชีพทำศูนย์บริการรถยนต์ค่ะใช่
ค่ะ ว้าวแล้วมีปัญหาผมยังไงบ้างคะ
คือปัญหาคือพี่ลุงเป็นคนผมบาง บางส่วนหนึ่งคือมาจากกรรมพันธุ์ที่คุณพ่อคุณแม่ให้มา
มรดกนี่ไม่อยากได้เลยเนาะอยากได้
ค่ะ
ใช่
ที่ดินอะไรไม่มากกว่า
แล้วพอเหมือนแบบพอเราอายุมากขึ้นเลยเลข3ปุ๊บผมที่มันบางอยู่แล้วค่ะ มันร่วงหนักกว่าเดิม พอร่วงหนักพี่ลุงก็ไม่รู้จะใช้วิธีไหนก็ต้องไปดัดไปไดไปหนีบ
ไปยกโคนปะคะ
ไปยกโคนทำอย่างเงี้ยตลอดเวลาคือผมมันก็จะโดนความร้อนอยู่ตลอด
อันนี้คือแล้วที่เราไปทำคือเพื่อแก้ปัญหา
แก้ปัญหาเพราะผมมันร่วงมันบาง
อ๋อ
ใช่แล้วยิ่งตอนที่ว่าพี่ลุงตั้งท้องแล้วเพิ่งคลอดน้องอ่ะ
นะคะ
อันนั้นแบบจับปุ๊บ
หนักเลย
เป็นกระจุกเลยอ่ะแล้วตอนนั้นเห็นแล้วแบบเครียดมากอ่ะ
ค่ะ
อันนี้เคยปรึกษาเพื่อนๆด้วยกันมาว่าเวลาหลังคลอดลูกแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วย
ใช่เขาบอกว่ามีผล
อ๋
แต่
ถ้าเป็นแม่ๆ
อ
ด้วย
เนาะ
กรรมพันธุ์เราเป็นหลักด้วยอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เราเป็นคนที่ทำสีผมดัดผมย้อมผมอยู่กับไอ้พวกเส้นผมตลอดเวลา
ค่ะ
นั่นแหละ
อันนี้ที่ยากคือกรรมพันธุ์เพราะพฤติกรรมเราเปลี่ยนได้แต่ว่าวันนี้คือหลังจากไปรู้จัก
ใช่
Revive Serum
ค่ะ
ถามก่อนว่ารู้จักได้ยังไง
ปกติแล้วพี่ลุงเป็นคนไม่ค่อยจะเชื่อในเรื่องของผลิตภัณฑ์เส้นผมอะไรพวกนี้เลยนะคะแต่ด้วยความที่ผมเรามันลีบมันแบนมันบางจนวันหนึ่งอ่ะพี่ลุงได้มีโอกาสไปทำผมที่ร้านทำผมประจำเขาก็จะเห็นพี่ลุงว่าพี่ทำไมผมพี่มันบางลง
ค่อยๆบาง
จริง
เรื่อย
ลง
คนที่สังเกตที่สุดนะคือช่างทำผมประจำเราอะ
ใช
ๆใช่
่
เขาเห็นเราตลอดความเปลี่ยนแปลงเนาะ
แล้วเขาทักแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆไม่อยากจะทักพี่ให้เสียความมั่นใจนะแต่แบบเป็นห่วงพี่ว่าผมพี่มันจะแย่แล้วเขาก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้เลย Revive เลยเหรอฮะ
ค่ะรีไวท์เลย
เขาบอกว่า ให้พี่ลุงไปลองใช้ก่อนนะพี่
อืม อืม
ลองดูว่าถ้าเกิดว่าผมเราอ่ะมันเขาเรียกว่าดูแลหนังศีรษะที่ดีขึ้นรากผมมันแข็งแรงขึ้นผมทุกอย่างมันอาจจะกลับมาดีเหมือนเดิมก็ได้
อืม อืม
อืม
ตอนนั้นก็คือเปิดใจแล้วก็แบบ
ครับ
เอาลองดู
ลองดูเนาะ
ไม่เสียหลายอะไร
ไม่ได้ยุ่งยากด้วยใช่ไหมวิธีการใช้ยุ่งยากขนาดไหนไหมคะ
ใช่ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะเพราะตัวนี้มันเป็นเซรั่ม
เหยาะแค่นั้นเองหลังสระผม
เหยาะแล้วก็ ขยี้ขยี้ลงไป
อ่า
คือมันใช้ง่ายมากๆแล้วที่สำคัญคือมันไม่อันตรายใดๆแต่ก็เลยชอบตรงนี้เลย
ค่ะ ใช่ หลังใช้นี่เป็นยังไงบ้าง
หลังใช้เราจะเห็นผลอย่าง ตอนที่เราใช้สัปดาห์แรกนะคะพี่ลุงจะรู้สึกว่า
อ่า
ผมมันดูแข็งแรงขึ้น
อ่า
ผมที่มันงอกใหม่อ่ะของเดิมเส้นเรามันเล็กบางแต่งอกใหม่มันมีความหนา
อ่า
อ
ขึ้น
ค่ะ
ืม
แล้วพอผ่านไปช่วงสัปดาห์ที่2ที่3 ผมที่หนาน่ะมันก็จะยาวขึ้นยาวขึ้นแล้วกลายเป็นว่าผมเราไม่รีบแบนแล้ว
อืม อืม เออ
อ๋อ
กลายเป็นผมเรามีน้ำหนัก
อ่า
นั่นแหละแล้วมันก็จะแบบสวยสวยเลยอะค่ะ
ดูเส้นใหญ่ขึ้นเอาจริงอยากให้เห็นว่าก่อนหน้าที่จะรู้จัก Revive เป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับพี่ลุงแล้ว
เออ
ค่ะ
เดี๋ยวขอภาพเปรียบเทียบขออนุญาตใช้ภาพเก่าหน่อยนะคะภาพศีรษะของพี่รุ่งเมื่อก่อนนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
อืม
คือถ่ายไว้เพื่อส่งให้ช่างผมดูเนาะแต่ปัจจุบันนะคะพี่รุ่งขออนุญาตนิดนึง
อ่ะ ยัดก้มนิดหนึ่งฮะ
มาเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้ย อันนี้คนเดียวกันใช่ไหม
<laughs> เห็นไหม
ฮะ พี่ลุงเนี่ยพี่ลุงจริงๆใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ
ใช่เห็นไหมว่าของเดิมของพี่ลุงอ่ะก็คือมันจะแสกตัวแสกกลางอ่ะ
อ๋อ
นี่แสกเดียวกันเลย
มันจะกว้าง
โอ้ โอ้
แล้วมันลึกแล้วมันก็แบบตอนที่เป็นหนักๆก็คือมันเป็นวงเลยนะคะ
เฮ้ยขออนุญาตนะฮะแถวแถวนี้ใช่ไหมครับแถวแถว
ใช่
ใช่ค่ะ
นี้นะอ๋อ
แถวเดียวกันเลยเนาะ
เนี่ยแต่ตอนนี้เห็นไหมว่าผมพี่ลุงมันหนา
ใช่
อ
ขึ้นมากื
ม
คือแน่นขึ้นด้วยแล้วก็ผมสุขภาพดีด้วยขออนุญาตนิดนึงคือเรายืนอยู่ใกล้
ใช่ค่ะ
ครับผมใช่
พี่ลุงอ่ะ ผมพี่ลุงมีน้ำหนักและสวยมากนะ
อืม
ดำขับไปหมดเลยนะ
ใช่ มี
และเส้นใหญ่นะไม่ใช่ว่าเป็นคนเส้นเล็กเหมือนที่ พี่บอกนะ
ค่ะ
ทุกวันนี้กลับไปทำผมดีเขาเรียกว่าอะไรม้วนผมไดผมได้แล้ว
เออ
ใช่ก็มีแต่คนทักว่าเฮ้ยเธอผมเธอดีขึ้นนะแล้วเราก็แบบมีความมั่นใจก็เลยต้องกลับไปขอบคุณร้านนั้นเลยแหละว่าที่แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้พี่อืม
อืม อืม นะ อืมอืม